ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ภายในคลิปนี้เรามาอยู่กับ Anime Guardian กับอัปเดตที่ 19 ในส่วนของ One Punch Man Part 2 นะครับ ซึ่งสิ่งที่เข้ามาใหม่ในอัปเดตนี้เนี่ยก็คือ unit 6 ตัวกับ Material จำนวนมหาศาลเลยนะครับ โดยของทั้งหมดเนี่ยสามารถหาได้จากการเล่น One Punch Man Event นะครับ โดยไม่ว่าคุณจะกดเลือกด่านไหนใน Event One Punch Man เนี่ยครับ ด่านมันก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่างกันที่แค่ Material ที่มัน drop ในแต่ละด่านเฉยๆนะครับ มาในส่วนของตัวอีเวนต์ก่อนเลยเนี่ย ก่อนเล่นนะครับ อย่าลืมปิดเอฟเฟกต์นะครับ ไม่งั้นจะโดน cutscene เสียเวลาฟรี โดย mechanic ของด่านนี้คือบอสนะครับจะเพิ่มเลือดตัวเองในแต่ละ wave ที่ผ่านไป สูงสุด 10 billion เลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่เราจะชนะมันได้คือฆ่าบอสให้ไวที่สุดนะครับ โดยใช้ unit ที่มันมี skill nuke โหดโดยที่ผมแนะนำนะครับก็จะมีเดนจิร่าง Chainsaw Devil กับโบลอสสองตัวนี้เนี่ยถ้าติด buff Ultima มานี่คือไม่ต้องใส่ artifact เลยนะครับ skill เดียวจบเลย โดยด่านอีเวนต์ก็จะจบแค่ 30 wave นะครับ หลังจากที่เราฟาร์ม Material ของ unit ในอีเวนต์ครบแล้วเนี่ยครับเราก็สามารถมา craft ได้ที่ Unit Trading นะครับ โดยตัวที่ผมจะรีวิวเป็นตัวแรกแล้วก็แนะนำให้หาเป็นตัวแรกเลยนะครับ ของอีเวนต์นี้ก็คือ waguri Flower นะครับ ซึ่งเป็นตัวทำตังนะครับที่มาใหม่ cosmetic ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โดย waguri นะครับเป็นตัวทำตังที่ไวที่สุดและเยอะที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าถามว่าระหว่างบลูมากับเซนคูเอาตัวไหนมาเล่นดีนะครับ ตอนนี้ก็ดีเลยนะครับ ทิ้งไปให้หมดเลยนะครับ 2 ตัวนั้นเล่น waguri แทน มากันที่ passive ของ waguri นะครับก็คือ Garden of Life ซึ่ง unit ที่อยู่ในระยะของ waguri เนี่ยจะได้รับ Ability Damage นะครับเพิ่มขึ้น 50%เพิ่ม Damage ขึ้นอีก 20%เพิ่มระยะ 10%แล้วก็จะ heal unit ที่อยู่ในระยะเนี่ย 2%ทุกๆ 3 วินาที จนกว่า unit ตัวนั้นจะหายไป ซึ่งหายไปณที่นี้น่าจะแบบว่าโดนบอสลบหรือไม่ก็เรากดขายไปเองนะครับ โดยเรื่องการทำตังเนี่ยครับไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่ามันค่าอัพถูกกว่าบูมาแถมให้ตังเยอะกว่าเซนคูอีกนะครับ ซึ่ง waguri จะเป็นตัวที่เหมาะมากเลยนะครับสำหรับการเอาไปเล่นอีเวนต์ One Punch Man Part 2นะครับ ตัวต่อมาครับ Platinum Cell Perfect Evolution นะครับ ซึ่ง cosmetic ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เริ่มที่ขั้นแรกนะครับ ค่า cost อยู่ที่ 2,500 ครับ การโจมตีจะเป็นแบบ Line AOE นะครับ พออัปเกรดขั้นที่ 4 ครับ จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีใหม่ แต่ก็ยังเป็น Line AOE เหมือนเดิม พออัพตัน damage จะอยู่ที่ประมาณ2ล้าน6นะครับ แบบไม่มี buff โรบินนะ ถ้ามี buff โรบินนะครับ damage ก็จะประมาณ4ล้าน5นะครับ มาเริ่มกันที่ passive อันแรกนะครับ Perfect Adaptation นะครับ unit ตัวนี้เนี่ยจะไม่โดน stun นะครับ แล้วก็ทุกการโจมตีเนี่ยจะเพิ่ม Active Skill Damage ของตัวเองนะครับ 2%โดยเพิ่มขึ้นสูงสุดเนี่ยคือ 100%นะครับ อันต่อมานะครับ Accelerated Mutation นะครับ ทุกการโจมตีของ unit ตัวนี้เนี่ยจะลด cooldown การโจมตีของตัวเองนะครับ 1%นะครับ สูงสุด 50%มากันที่ Active Skill นะครับ Rapid Platinum Assault นะครับ จะ boost damage ตัวเองขึ้นเนี่ย 555%นะครับ แล้วก็จะโจมตีทั้ง map เป็นแบบ Assault นะ น่าจะแบบคล้ายๆอากิครับ เอา skill มาลองกับ World Boss นะครับ ตัวต่อมาครับ Sai Akuto นะครับ ตัวที่มาในอัปเดต One Punch Man แต่ไม่ได้มาจากเรื่อง One Punch Man นะครับ เหมือน waguri เลย ตอนแรกเนี่ยครับผมก็ไม่รู้ว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะครับ แต่พอลองเอาไป search ดูเท่านั้นแหละ ชัดเจนครับ ขวัญใจกลุ่ม Anime VS นี่เอง ในส่วนของ cosmetic ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่าเท่กว่าของ Garou หรือ Saitama อีกนะครับ น่าจะเท่ที่สุดในอัปเดตนี้แล้ว เริ่มต้นครับ ค่าวางอยู่ที่ 7,500 นะครับ การโจมตีจะเป็นแบบ Line AOE ต่อมาครับ อัพขั้นที่ 4 ครับ จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับ แต่ว่าจะยังเป็น Line AOE เหมือนเดิม พออัพตันนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ3ล้าน5นะครับ แบบไม่มี buff โรบินนะ ถ้ามี buff โรบินก็จะเป็น6ล้าน1นะครับ มากันในส่วนของ passive แรกนะครับ Blade of Destruction จะทำ damage กับบอสเนี่ยเพิ่มขึ้น 155% นะครับ และทุกๆการโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส 20%ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด Black Damage แล้วก็ stun นะครับ 2 วินาที อันต่อมาครับ Rune Synergy ถ้ามีฟีเทลีน อาร์นอตหรือว่าหาจุนนะครับ อยู่ในระยะของ unit ตัวนี้นะ จะเพิ่ม damage ให้ไอ้3ตัวที่พูดมาเนี่ยขึ้นนะครับ 200% ลองดู damage ตอนที่ยังไม่มี Sai Akuto นะครับ ฟีเทลีนจะอยู่ที่ประมาณ4ล้าน8กับฮาจุนอยู่ประมาณ6ล้าน5นะครับ แล้วพอมี Sai Akuto เนี่ยครับ จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 2 เท่าเลยนะครับ passive ที่ 3 ครับ God Slayer Defense unit ตัวนี้ครับจะไม่โดน stun แล้วก็จะไม่โดน damage แต่ว่าถ้าบอสมาตีเนี่ยบอสจะโดน stun นะครับเป็นเวลา 3 วินาที ในส่วนของ Active Skill นะครับ Azure Burst ซึ่งถ้าฟิทลีน อาร์นอตหรือว่าฮาจุนอยู่ในระยะเนี่ย ก็จะได้ buff damage นะครับ 999%เป็นเวลา 20 วิ รวมถึงตัว unit เองด้วยนะครับ ลองเอามาใช้กับ World Boss ดูครับ ก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับ ผมหมายถึงฮาจุน ตัวต่อมาครับ Blast the Dimensional Hero นะครับ Cosmetic ก็จะประมาณนี้เลยครับ มากันที่ขั้นแรกครับ ค่าวางอยู่ที่ 4,400 การโจมตีจะเป็นแบบลาย AOE นะครับ พออัพขั้นที่ 4 นะครับ จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับ เป็นวง AOE นะครับ พออัพตันครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ2ล้าน9นะครับ แบบไม่มี buff โรบิน พอมี buff โรบินนะครับ ก็จะเป็น5ล้าน1นะครับ มากันที่ passive แรกครับ Limit Break Surge นะครับ ทุกการโจมตีของ Blast เนี่ยจะเพิ่ม damage โอกาส critical แล้วก็ damage critical ของตัวเองเนี่ยเป็น 3% นะครับ เพิ่มขึ้นสูงสุดเนี่ยคือ 64% passive ที่ 2 ครับ Dimensional Empowerment unit ทุกตัวนะครับที่อยู่ในระยะของ Blast เนี่ยจะลดระยะเวลาการโจมตีนะครับ 35% แล้วก็จะบวก damage 25% นะครับ passive ต่อมาครับ Psychic Resonance Blast จะตีบอสแรงขึ้นนะครับ 122% เมื่อทัตสึมากิอยู่ในระยะนะครับ แล้วก็ทัตสึมากิเนี่ยจะได้ boost damage ด้วยนะครับ อีก 200%อันนี้คือทัตสึมากิแบบไม่มี Blast อยู่ด้วยนะครับ damage ประมาณ4ล้าน6แต่พอมี Blast อยู่ด้วยเนี่ย damage ขึ้นไป 10 ล้านนะครับ passive สุดท้ายนะครับ Temporal Reversal ทุกการโจมตีของ Blast เนี่ยมีโอกาส 15% นะครับที่จะส่งมอนนะครับกลับบ้านเกิดนะครับ Starting Point คือจุดเกิดเลยนะครับ ซึ่งเอามาเล่นคู่กับทัตสึมากินี่คือมอนไม่ได้ออกจากบ้านนะครับ ในส่วนของ Active Skill นะครับ Event Horizon ถ้าเอาตามที่ผมเข้าใจเนี่ยน่าจะเป็นการคุมกำเนิดมอนนะครับทำให้มอนเนี่ยเกิดไม่ได้นะครับ 5 wave แล้ว Blast เนี่ยก็จะทำการเนี่ย force นะครับก็คือบังคับนะครับให้ wave เนี่ยมัน skip ไปเลยนะครับ 5 wave ตัวต่อมาครับ Garou Cosmic Destroyer นะครับ ซึ่ง cosmetic ก็จะประมาณนี้ เริ่มกันที่ขั้นแรกครับ ค่าวาง 3,200 การโจมตีเป็นแบบ Line AOE ต่อมาครับ อัปเกรดถึงขั้นที่ 4 นะครับ จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็นแบบตี AOE วงกว้างนะครับ พออัพตันนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ4ล้าน6นะครับ แบบไม่มี buff โรบิน แต่ถ้ามี buff โรบินเนี่ยก็จะเป็น 7 ล้านนะครับ มากันที่ passive แรกครับ Evolving Monster เมื่ออัปเกรดกาโร่ตันแล้วเนี่ยจะบวก damage นะครับ 50% แล้วก็จะทำ damage กับบอสเนี่ยแรงขึ้น 99% และเมื่อโจมตีนะครับจะลด cooldown การโจมตี 5% นะครับ สูงสุด 25% passive ที่ 2 ครับ Cosmic Predator การโจมตีของกาโร่นะครับจะติด Black Damage แล้วก็กาโร่จะไม่ถูก stun กับโดน damage จากศัตรูเลยนะครับ passive ที่ 3 ครับ Punisher of the Weak นะครับกาโร่จะทำ damage กับมอนเนี่ยที่โดน debuff นะครับเป็น debuff อะไรก็ได้เนี่ยแรงขึ้น 50% นะครับ แล้วก็ passive ที่ 4 ครับ passive สุดท้าย Cosmic Gate นะครับ โดยที่การโจมตีของกาโร่เนี่ยจะได้รับ power นะครับ 10% เพิ่มขึ้นสูงสุดเนี่ยคือ 100% นะครับ โดยที่เราสังเกตเนี่ยตรงด้านใต้ของกาโร่เนี่ยครับมันจะมีหลอดเกจอยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับ Active Skill ของมันนะครับ ที่จะต้องเก็บเกจให้ถึง 100% นะครับ ถึงจะสามารถกดได้ และในส่วน Active Skill ครับ Cosmic Explosion จะต้องใช้ 100 Power ถึงจะสามารถกดได้ เมื่อกดแล้วเนี่ยจะทำ damage กับมอนทุกตัวใน map นะครับ 3,000% แล้วก็ถ้ามอนมันไม่ตายเนี่ยจะย้อนมอนทุกตัวนะครับ กลับเข้าที่ starting point แล้วพอ Active Skill เนี่ยหมดกาโร่ก็จะเสีย Max HP นะครับ 10% เอามาลองกับ World Boss นะครับ ซึ่งกาโร่เนี่ย ต่อให้ไม่กด skill นะครับ มันเป็นตัวที่ตีสดแรงมากเลยนะครับ ตัวต่อมาเป็น Saitama นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ย Saitama มันจะแตกต่างกว่าพวกที่อัปเดตเข้ามาในอัปเดตนี้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าพอเรา craft Saitama มาแล้วเนี่ย มันจะยังเป็นร่าง Casual Form อยู่นะครับ ซึ่งเราเนี่ยต้องเอามันไป Evo ต่อนะครับ ให้มันเป็นร่าง Serious โดยต้องใช้ Singularity Training Barbell นะครับ อีก 1 อัน เพื่อที่จะ Evo มัน โดย Cosmetic ของ Saitama ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เริ่มมาครับค่าวาง 5,000 การโจมตีเป็นแบบ Line AOE นะครับ พออัพถึงขั้นที่ 4 นะครับ จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีใหม่เป็นโคน AOE นะครับ มาในส่วนของ passive แรกครับ Serious Rupture นะครับ ซึ่งจะทำให้สถานะเลือดออกนะครับ แรงขึ้น 200% แล้วก็จะทำลายโล่นะครับ ต่อมาครับ Serious Finisher นะครับ ซึ่งเมื่อ Saitama อัปเกรดเต็มแล้วเนี่ย มีโอกาส 0.9% นะครับที่จะทำ damage 1 billion ใส่บอสนะครับ แต่ว่า Saitama เนี่ยจะโดนลบหายออกไปเลยนะครับจาก map แต่ยังสามารถวางใหม่ได้นะครับ passive ที่ 3 ครับ Absolute Immunity นะครับ Saitama ครับจะไม่โดน damage และจะไม่โดน stun นะครับ passive สุดท้ายครับ Master and Disciple นะครับ ซึ่งถ้ามี Genos เนี่ยอยู่ในระยะของ Saitama เนี่ย Genos จะได้รับ damage นะครับเพิ่มขึ้น 200%อันนี้คือ Genos แบบว่าไม่มี Saitama อยู่ด้วยนะครับ damage จะเป็น2ล้าน6แต่พอมี Saitama อยู่ด้วยเนี่ยก็จะเป็น5ล้าน5นะครับ มากันที่ Active Skill ของ Saitama นะครับ Serious Sneeze ซึ่งเมื่อกด skill แล้วเนี่ยครับจะเป็นการสร้าง Shock Wave นะครับขนาดใหญ่ใน map จะ knock back enemy นะครับศัตรูทุกตัวใน map กลับไป แล้วก็จะทำ damage นะครับ 7,777 damage เปอร์เซ็นต์นะครับของ Saitama และหลังจากที่ Active Skill หมดลงเนี่ย Saitama ก็จะโดนลบหายไปจาก map นะครับ แต่เราก็สามารถวางใหม่ได้ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้บอกตามตรงครับคลิปนี้ค่อนข้างกร่อยเลยนะครับ เพราะว่าผมมานั่งอัดตอนตี 2นะครับ แล้วก็อัปเดตนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเสียดายอยู่นะครับ หลายตัวมันเหมือนจะเก่งครับ แต่ก็ได้แค่เหมือนนะครับ หลายตัวมันเอาไปเล่นอีเวนต์วันพันแมนของตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ passive มันเหมือนจะโหดนะครับ หลายตัวเลย แต่ในเกมมันยังไม่ได้มี mechanic อะไรมากขนาดนั้น สุดท้ายก็กลับไปใช้ตัวเก่าแบบเดนจิ skill nuke ทีเดียวจบอยู่ดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ